นี่คือยางออฟโรด ดอกสวยๆนั่นหนา มาดูครับ มีจุดอ่อนเหมือนผมว่า อยู่ด้านข้างนี่ครับ นี่คือจุดอ่อนของยางรถยนต์ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปะได้หรือไม่ เราก็จะมากดขอบยางก่อนนะครับ กดขอบยางเสร็จแล้วก็จะเอามาใส่เครื่องถอดนะครับ เพื่อที่จะทำการถอดยาง น้ำหล่อลื่นสักหน่อยครับ ขอบยางจะได้ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ขอบยางเราจะได้ลื่นๆ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าแผลเมื่อกี้จะเป็นอย่างไร ดูจากร่องรอยนะครับ น่าจะเหยียบวัสดุที่คมมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นรู เป็นรูเล็กๆเข้าไปนะครับ แก้มยางเป็นจุดอ่อนที่ผมเคยบอกนะครับ ยางจะแข็งแรงสักแค่ไหนนะครับ ย่อมมีจุดอ่อนอยู่ดีนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการถอดก่อนนะครับ ใช้น้ำนะครับ น้ำผสมแป๊บนะครับ ลื่นๆ แต่ตอนประกอบเราจะเช็ดให้แห้งนะครับ เนี่ยครับแผลเรียบร้อยสเต็มเย็นเหมือนเดิม